สวัสดีตอนเช้าค่ะ อันนี้อยู่กับ พ่อควานนะคะ คุณตาค่ะ แล้วก็พังลำดวนวันนี้ ตอนเช้า คุณตาก็ มาทำความสะอาดที่นอนให้กับพังแม่ลำดวนก่อนนะคะ ตอนเช้า วันนี้ก็เป็น ภารกิจของคุณตานะคะ วันนี้คุณตาไม่ได้ไปตัดหญ้าค่ะ คุณยายไปกับควานจอร์ดเนาะวันอาทิตย์ควานจอร์ดหยุดงานก็ได้มาช่วยพ่อกับแม่แต่เช้าค่ะ เพราะว่าควานลี่มี ภารกิจสำคัญตัวลายๆนี้ค่ะ ก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะกับช้าง
ถอยถอยลูกถอย
แต่วันนี้ ได้มาดูแล้วผิดสังเกตค่ะ ลำดวนอึไม่ปกตินะคะ อึกองเดียวค่ะวันนี้อึ อึน้อยถือว่าน้อยมาก
กองเดียวเลยวันนี้เที่ยวเดียวอ่ะ
อืมปกติสามสี่ สามสี่กอง วันนี้กองเดียว พ่อควานก็ว่าผิดปกตินะคะ อาการต้อง รอดูอาการอีกนิดนึงว่าจะท้องอืดไหมนะคะต้องเดี๋ยว รอดูวันนี้นะคะคุณตาก็ น่าจะได้ไปหาสมุนไพร เป็น อาหารที่เป็นไม้เป็นอะไรนะคะมาให้ เพื่อจะได้รับ ไฟเบอร์นะคะเพื่อจะได้รับกากใยอาหารนะคะ ดูดูท่าทางแล้วก็ไม่ซึมนะคะแต่ว่า อึกองเดียวน่าจะ ท้องอืดหรือเปล่า ภารกิจช่วงเช้าก็ของควานช้างก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะเก็บขยะที่นอนแล้วก็ พาไปอาบน้ำค่ะ
อาหารได้กิน
แล้วก็กินอาหาร ช้างใหญ่ก็ไม่ค่อยไอ้นี่นะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้เดินออกกำลังกายก็เลยเหมือนจะท้องอืดนะคะวันนี้ แต่เดี๋ยวเราไปดูเดือนเพ็ญกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอยู่ตรงนี้
มาดูเดือนเพ็ญกันบ้างนะคะ เดือนเพ็ญก็ยังถือว่าปกติอยู่นะคะ หนึ่งสองสาม วันนี้ก็น่าจะอื้อสามครั้ง ท้องน่าจะปกติอยู่นะคะเดือนเพ็ญ แต่หรือเป็นว่าหรือเป็นเพราะว่า หรือเป็นเพราะว่าลำดวน อาจจะกินอาหารหน่อยไปนะคะเมื่อวาน ถึงได้อื้อมาแค่กองเดียวค่ะก็ต้องรอดูกัน ไปอีกสัก ตอนเย็นนะคะว่า เขาจะอื้อออกมาอีกแบบใดนะคะ ดูอาการแล้วกับบ่ซึมบ่หยังนะคะจะน่าจะเป็นอาการท้องอืดธรรมดาค่ะ หรือว่าเป็นอาการกินอาหารหน่อยนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกที่นะคะ วันนี้ก็ มื้อนี้นะคะ ควาลี่ช่องพังลำดวนช้างไทยนะคะ จะไลฟ์สด ขายอาหารออนไลน์ให้กับพังลำดวนเดือนเพ็ญนะคะ ก็ฝากพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามอยู่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยแวะมาอุดหนุน ลำดวนกับเดือนเพ็ญด้วยเด้อ วันนี้เวลาประมาณสิบโมงครึ่งค่ะ สิบโมงครึ่งนะคะ ถ้า แอปพลิเคชันหรือโทรศัพท์ไม่ขัดข้องนะคะ ก็จะมาสิบโมงครึ่งพอดีค่ะ แต่ถ้าโทรศัพท์ หรือแอปพลิเคชันขัดข้องนะคะ ก็อาจจะมา หลังจากนั้นนะคะ ฝากพี่ๆ คอยติดตามให้กำลังใจคอยสนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มามา มา มาวะ